กฏแห่งกรรม เรื่อง จอมขมังเวท เวทัพพชาดก ว่าด้วยผู้ปรารถนาประโยชน์โดยไม่แยบคายย่อมเดือดร้อน พระบรมศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภภิกษุผู้ว่ายาก ได้ตรัสพระธรรมเทศนานี้ มีคำเริ่มต้นว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้นที่เธอเป็นคนที่ว่ายาก แม้ในกาลก่อนก็เป็นผู้ว่ายากเหมือนกัน เพราะเหตุนั้นแล จึงไม่ทำตามคำของท่านผู้เป็นบัณฑิต ถูกทำลายด้วยดาบขาดสองท่อน อยู่ที่หนทาง เพราะอาศัยเธอคนเดียวแท้ๆ คนอื่นๆอีกพันคนต้องสิ้นชีวิตไปด้วยดังนี้ แล้วทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาสาธยาย ความว่า ในอดีตกาลครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติในกรุงพาราณสี มีพราหมณ์คนหนึ่ง ในบ้านตำบลหนึ่ง เป็นผู้ที่รู้เวทมนต์ชื่อเวทัพพะ ได้ยินว่ามนต์นั้นหาค่ามิได้ ควรบูชายิ่งนัก เมื่อได้เวลาเลิกงามยามดีแล้ว เจ้าของมนต์ร่ายเวทมนต์นั้น แงนดูอากาศแล้ว ฝนแก้วเจ็ดประการก็ตกลงมาจากอากาศทันที ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์เรียนศิลปะอยู่ในสำนักของพราหมณ์นั้น อยู่มาวันหนึ่ง พราหมณ์นั้นได้ชวนพระโพธิสัตว์ออกจากบ้านของตน เดินทางไปสู่แคว้นเจดี ด้วยกิจธุระบางประการ ในระหว่างทางตอนที่เป็นป่ารกชัฏแห่งหนึ่ง มีพวกโจรที่เรียกว่า เปสนกะโจรประมาณ500คนมั่วสุมกันสกัดทางอยู่ พวกโจรเหล่านั้นได้จับพระโพธิสัตว์และเวทัพพราหมณ์ไว้ ก็เพราะเหตุไรโจรพวกนี้จึงถูกเรียกว่า เปสนกะโจร เพราะเหตุที่เล่ากันว่า พวกโจรนั้นมักจะจับคนได้สองคน แล้วใช้คนหนึ่งไปเอาเงินมาให้พวกมัน เพราะเหตุนั้น คนทั้งหลายจึงเรียกพวกโจรนั้นว่า เปสนกะโจร ก็พวกโจรแม้เหล่านั้นซุ่มอยู่ที่บริเวณป่ารกชัฏแห่งหนึ่ง ถ้าจับพ่อกับลูกไปได้ ก็จะพูดกับพ่อว่า เจ้าจงไปเอาทรัพย์มาไถ่ลูกของเจ้า แล้วเจ้าก็จะได้รับลูกไป โดยในทำนองนี้ โจรนั้นก็ได้จับอาจารย์กับลูกศิษย์ได้ ก็เลยปล่อยลูกศิษย์ไป ในครั้งนั้นพวกโจรจึงยึดตัวเวทัพพพราหมณ์ไว้ แล้วได้ปล่อยพระโพธิสัตว์ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของพราหมณ์นั้นไป พระโพธิสัตว์ได้กราบพระอาจารย์แล้วกล่าวเตือนขึ้นว่า ผมจะไปสัก 2-3 วันเท่านั้น อาจารย์อย่าหวาดหวั่นไปเลย อีกประการหนึ่งโปรดกระทำตามคำขอของผมด้วยเถิด ในวันนี้จะมีฤกษ์ดี อันจะให้ฝนคือทรัพย์ตกลงมา ท่านอย่าไร้ความอดทนทุกข์ยาก อย่าร่ายมนต์ให้เงินทองไหลลงมาเป็นอันขาด หากท่านจะให้ฝนเงินฝนทองไหลหลั่งลงมาแล้วไซ ตัวท่านจะถึงความย่อยยับ โจรทั้ง500เหล่านั้นก็จะทำร้ายท่านเสีย ครั้นเตือนพระอาจารย์อย่างนี้แล้ว ก็จากไปเพื่อเอาทรัพย์มา ฝ่ายพวกโจร พอพระอาทิตย์อัสดงก็มัดพราหมณ์ให้นอนแซวอยู่ ขณะนั้นเอง จันทมณฑลอันบริบูรณ์ก็โผล่ขึ้นจากโลกธาตุด้านทิศปราจีน พราหมณ์มองเห็นฤกษ์ดี ก็คิดว่าได้ฤกษ์ที่จะให้ฝนเงินฝนทองหลั่งไหลลงมาแล้ว ร่ายมนต์ให้ฝนแก้วตกลงมา เอาทรัพย์ให้พวกโจรนั้นเสีย แล้วก็จะเป็นอิสระไปตามสบาย แล้วจึงเรียกพวกโจรมาถามขึ้นว่า ดูก่อนพวกโจรผู้เจริญทั้งหลาย พวกท่านจับเราไว้เพื่อต้องการอะไรกัน พวกโจรตอบว่า ต้องการทรัพย์สิขอรับท่านอาจารย์ พราหมณ์จึงกล่าวว่าท่านผู้เจริญทั้งหลาย ถ้าต้องการทรัพย์ก็จงรีบแก้มัดเราโดยเร็ว ให้เราสมานศีรษะ นุ่งผ้าขาว ประพรมด้วยของหอม ประดับด้วยดอกไม้ แล้วคุมเราไว้เถิด พวกโจรได้ฟังคำของพราหมณ์นั้นแล้ว ก็ได้ทำตามทุกประการ พราหมณ์รู้ฤกษ์งามยามดีแล้วก็ร่ายมนต์แหงนดูอากาศ ทันใดนั้นเอง แก้วทั้งหลายเงินทองทั้งหลาย ก็ล่วงพลูลงมาจากอากาศ พวกโจรต่างก็พากันกอบโกยเอาทรัพย์ รวบรวมใส่ในผ้าขาวม้าของตนแล้วพากันนำไป แม้พราหมณ์ก็ต้องตามพวกโจรไปข้างหลังด้วย ครั้งนั้นมีโจรพวกอื่นอีกจำนวน500คนเหมือนกัน พากันจับโจรเหล่านั้นไว้ เมื่อพวกที่ถูกจับถามว่า ท่านทั้งหลายจับพวกเราไว้ทำไม ก็ตอบว่าเพื่อต้องการทรัพย์สินสมบัติสิ พวกโจรที่ถูกจับจึงบอกว่า แม้นพวกท่านต้องการทรัพย์ ก็จงจับพราหมณ์นั้นไว้เถิด พราหมณ์นี้เมื่อมองดูอากาศแล้วให้ทรัพย์หลั่งไหลลงมาได้ ก็ทรัพย์ของพวกเรานี้ พราหมณ์นั้นให้มาทั้งนั้นแหละ พวกโจรก็ได้ปล่อยพวกโจรที่จับไว้ พรางก็คุมตัวพราหมณ์นั้นไว้แล้วกล่าวว่าจงให้ทรัพย์แก่พวกเราบ้าง พราหมณ์นั้นกล่าวว่า ฉันต้องให้ทรัพย์แก่พวกท่านแน่นอนแต่ว่าฤกษ์งามยามดีๆที่จะเรียกให้ทรัพย์นั้นไหลลงมาได้ กว่าจะมีอีกทีหนึ่งก็ปีหนึ่งนับแต่วันนี้ไป ถ้าพวกท่านต้องการทรัพย์แล้วก็ต้องคอยถึงเวลานั้นข้าพเจ้าจะเรียกฝนแห่งทรัพย์นั้นให้ไหลลงมาได้ พวกโจรทั้งหลายก็พากันโกรธพูดว่าทุดไอ้พราหมณ์ชั่ว ทีคนอื่นละท่านก็เรียกฝนเงินฝนทองให้ไหลลงมาได้ทันทีทีเดียว ถึงคราวพวกเราบ้างท่านบอกให้คอยไปตั้งปี ดังนี้แล้วก็ทำลายพราหมณ์นั้นขาดเป็นสองท่อนด้วยคมดาบทิ้งไว้ที่หนทางนั้น แล้วยกพวกตามไปโดยเร็ว ได้ต่อสู้กับพวกโจรพวกนั้น ได้เข็นฆ่าโจรพวกนั้นได้หมดสิ้น ยึดเอาทรัพย์สมบัติไป เกิดข้อแตกแยกกันเป็นสองฝักสองฝ่าย เลยต่อสู้กันเองทำร้ายกันจนตายไปอีก250แล้วก็แตกกันไปอีกทำร้ายกันอีกโดยทำนองนี้ จนในที่สุดเหลือเพียงสองคน คนทั้งพันคนถึงกับความพินาศทั้งหมดด้วยประการฉะนี้ ก็คนทั้งสองที่เหลือภายหลังนั้นได้ยึดเอาทรัพย์สมบัติไว้ด้วยอุบายนั้นพากันเอาไปซ่อนไว้ในที่ป่ารกใกล้บ้านแห่งหนึ่ง คนหนึ่งถือดาบนั่งเฝ้าไว้ อีกคนหนึ่งเอาข้าวสารเข้าไปสู่บ้านเพื่อหุงเป็นอาหาร ก็ขึ้นชื่อว่าความโลภแล้วเป็นมูลแห่งความพินาศทีเดียว เพราะฉะนั้นโจรคนที่นั่งเฝ้าทรัพย์คิดว่า เมื่อโจรคนนั้นมาทรัพย์นี้ก็ต้องแบ่งเป็นสองส่วน อย่ากระนั้นเลย พอมันกลับมาเราทำร้ายมันเสียให้ตายด้วยคมดาบก็สิ้นเรื่องคิดแล้วก็เหน็บดาบนั่งคอยให้คนนั้นมา ฝ่ายอีกคนหนึ่งก็คิดว่าทรัพย์นั้นจะต้องแบ่งเป็นสองส่วน ถ้ากระไรเสีย เราเอายาพิษใส่ในอาหารให้ไอ้คนนั้นได้กินให้สิ้นชีวิตเสีย แล้วเราก็จะได้ครอบครองทรัพย์แต่ผู้เดียว ดังนั้นพอข้าวสุกก็รีบกินเสียก่อน ส่วนที่เหลือก็ใส่ยาพิษไว้ ถือมาที่อีกคนหนึ่งคอยอยู่ พอก้มลงวางอาหารเท่านั้นเองคนที่คอยอยู่ก็ฟันด้วยดาบเสียชีวิต เอาไปทิ้งในที่ป่ารกแล้วกลับมากินอาหารนั้น ตนเองเลยต้องสิ้นชีวิตในที่นั้นนั่นเอง คนทั้งหมดถึงกับความพินาศเพราะอาศัยทรัพย์นั้นด้วยประการฉะนี้ พอเวลาล่วงไปได้ 2-3 วันพระโพธิสัตว์ก็ถือเอาทรัพย์มา ไม่เห็นอาจารย์ของตนในที่นั้นเสียแล้วเห็นแต่ทรัพย์กระจัดกระจายอยู่ก็คิดว่า อาจารย์ไม่เชื่อคำของเราแล้วจะรอยจักเรียกทรัพย์ให้หลั่งไหลลงมาเป็นแน่แท้ ทุกคนต้องถึงความพินาศหมดดังนี้แล้ว พลางเดินไปในหนทางใหญ่ เมื่อเดินไปถึงก็เห็นอาจารย์ต้องมาตายเพราะไม่เชื่อคำของเรา บูชาด้วยดอกไม้ป่าแล้วเดินทางต่อไป เห็นโจร500ก็เสียชีวิต เดินต่อไปก็เห็นโจร250ก็เสียชีวิตโดยลำดับ ในที่สุดเห็นคนทั้งสองสิ้นชีวิตจึงคิดว่าคนที่ถึงความพินาศในครั้งนี้ 1,000 หย่อน2คนต้องมีโจรอีก2คนแน่นอน แม้ทั้งสองคนก็จะไม่อาจรอดอยู่ได้ สองคนไปอยู่ณที่ไหนเล่าหนอดังนี้แล้วเดินต่อไป เห็นทางเข้าไปสู่ที่ซ่อนทรัพย์ของคนทั้งสอง เดินต่อไปก็เห็นกองทรัพย์ที่มัดเป็นถุงๆไว้ได้เห็นคนหนึ่งเสียชีวิตคร่อมถาดข้าว ในลำดับนั้นก็คาดการรู้เหตุทั้งหมดว่าโจรพวกนั้นจะต้องกระทำอย่างนี้แล้วก็คิดว่า บุรุษนั้นอยู่ไหนเล่าค้นหาดูก็เห็นชายคนนั้นถูกหมกไว้ที่ป่ารกจึงคิดว่าอาจารย์ของเรา ไม่ทำตามคำของเราเพราะความว่ายากของตนนั่นเอง แม้ตนก็ถึงความพินาศมีหนำซ้ำทำให้คนอื่นอีกตั้งพันคน พลอยถึงความพินาศไปด้วย อนาถแท้คนที่ปรารถนาความเจริญแก่ตนโดยเหตุไม่ใช่อุบายไม่ใช่การ จะต้องถึงความพินาศใหญ่โตทีเดียว เหมือนอาจารย์ของเราถึงความพินาศอยู่ฉะนั้น แล้วกล่าวคาถาใจความว่าผู้ใดปรารถนาประโยชน์โดยเหตุมิใช่อุบาย ผู้นั้นย่อมเดือดร้อน โจรชาวเจติรัฐ ได้ฆ่าพราหมณ์เวทัพพะเสียแล้ว คนเหล่านั้นก็พลอยถึงความย่อยยับหมดสิ้นดังนี้ พระโพธิสัตว์จึงประกาศก้องไปทั้งป่าว่า อาจารย์ของเรากระทำความบากบั่นในเรื่องมิใช่ฐานะ โดยเหตุมิใช่อุบาย เรียกทรัพย์ให้หลั่งไหลลงมา แม้ตนเองก็ถึงความสิ้นชีวิต ยังเป็นปัจจัยแห่งความพินาศของคนอื่นๆอีกมากมายฉันใด แม้คนอื่นๆผู้ใดเล่าปรารถนาประโยชน์แก่ตน จะกระทำความพยายาม โดยเหตุมิใช่อุบายผู้นั้นทั้งหมดจะพินาศด้วยตนเองเป็นแน่แท้ ทั้งจะเป็นปัจจัยให้คนอื่นๆพลอยพินาศไปด้วยดังนี้ เมื่อเหล่าเทวดาพากันให้สาธุการ ก็แสดงธรรมะด้วยคาถานี้ นำทรัพย์นั้นมาสู่เรือนของตนโดยอุบายอันชอบ กระทำบุญทั้งหลายมีทานเป็นต้น ดำรงอยู่ตราบอายุไข ครั้นสิ้นชีวิตก็ได้ไปเพิ่มแดนสวรรค์ให้บริบูรณ์ขึ้น ครั้นนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ตรัสประชุมชาดกว่า เวทัพพราหมณ์ในครั้งนั้นได้มาเป็นภิกษุผู้ว่ายากในบัดนี้ ส่วนลูกศิษย์ได้แก่เราตถาคตฉะนี้แล ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ